สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โหวันนี้อยู่กับจานอ๋อ จานอ๋อครับ นี่ เดี๋ยวจะไปขอจานอ๋อขับน้องน้ำเขียวหน่อย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ ขอดินใส่กันจังเลยพี่ โอ้ โอ้ตกใส่หัวเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนไหนไหน โอ้ลูกพี่ นี่ โอ้ย โอ้ โอ้ ไม่ให้เข้าใกล้เลยนะ ผม ผมไปหาเนี่ยผมอยากขับแมคโครไหม วู้ วู้ ไหน พี่ โอ้ย จาน วู้ ไหนขอขับแมคโครหน่อย ตายแล้ว เราคุยกันก่อนคุยกันก่อน เย้ เราคุยกันก่อนได้ไหม คุยกันก่อนได้ไหม จะได้รู้เรื่องกัน เนาะ โอ้โห จะได้ขับไหมวันนี้ <laughs> ชอบแกล้งเลยจานอ๋อ เออ วัว โอ้ฟันยังเหลือเยอะครับเพราะเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ครับ เพิ่งเปลี่ยนมาไม่กี่วันครับ จะไปขอจานอ๋อขับแมคโครนะ ไม่รู้จะได้ขับหรือเปล่าวันนี้ เหมือนจะไม่ได้ขับถ้าแกล้งผมอย่างนี้นะ <laughs> ตายแล้ว ไปละ ไปเลยลูกพี่ ไปเลยไปเลย ไปหาจานอ๋อดีกว่า จาน ยูฮู เราไปหาอาจารย์อ๋อทางนี้ดีกว่า อยากขับนะจานเดี๋ยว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 โอ้ โอ้ เดี๋ยว วู้อหย่างเนี่ยอหย่างของเจ้าวะ ครับเนี่ยอยากขับเมีย ใจเย็นนะ อ่า โอ้ยคือจะไม่ได้ขับวะ เซ็งวะ ตายละ เข้าใกล้ไม่ได้นะ ไม่ให้เข้าใกล้ครับ กลัวติดเชื้อโรคหรือเปล่า เรางั้นเราก็อยู่ห่างๆ <laughs> รู้ โซ่หย่อนหมดแล้วนะทุกคนโซ่หย่อนแล้ว เหมือนเราจะไม่ได้อยู่ใกล้ครับ ย่างไปย่างมา อีกไม่นานครับสระลูกนี้ก็น่าจะเสร็จครับ ถ้ามีงานนะ ถ้ามีงานสระลูกนี้ก็ ไม่นานครับ ไม่ถึงสองอาทิตย์แน่นอน เสร็จแน่นอน อ้าวไปลูกพี่ โอ้โห วันนี้เหมือนอารมณ์ดีหรือไม่ดีไม่รู้ แต่เข้าใกล้ไม่ได้ครับ เราต้องตะล่อมตะล่อมตะล่อมไป หรือต้องให้เขาผ่อนเครื่องวะ <laughs> อย่านะ อย่านะ <laughs> โอ้โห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  โอ้ยจะเวียงอย่างขนาดนั้น <laughs> โอ้ย
ตกหน้าแม่มันยังคือไหม
อ่า อันตราย
เข้าไปเขา
<laughs> กินฮอดไปหาเนี่ย <laughs> แล้วก็ตีเลยนะ นิสัยไม่ดีนะ <laughs> ไม่ได้ครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ
ไปปิดปั๊มเลย
นี่ผ่อนเครื่องแล้ว เราไปหาดีกว่า <laughs> เฮ้ย ทักทายกัน <laughs> ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย ยูฮู <laughs> ไปไปกันได้ โอ้ย ลงมาพี่ก่อน อยู่อย่างกันทั้งนั้น
ใจเย็นเนาะ
<laughs> มาไปกันเลยวะอ่ะทุกคนเหมือนจะไม่ได้เจอกันครับ <laughs> มันจะไม่ได้เห็นหน้านะ คนนี้ไม่ได้เห็นหน้า อ้อมหลังเยอะ <laughs> โอ้ย ไม่ให้เขาใกล้เลยนะ ไม่ให้เขาใกล้ ไปหาหน่อยวะ อยากเห็นหน้าไหม <laughs> สุดได้ปะ จาน ยูฮู เอออย่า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  เขาไม่ให้เข้าใกล้ครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ
เออ
ตายละ
ได้ไม่ได้ครับครับ ไปเอาเอาให้ได้ เปิดประตูได้
จ่ายไปยังไหนมันไปบ่ได้ อ่ะมาคุยกันก่อน <laughs> ไม่ไปก็ไม่ไปครับ นี่ครับ
เอาขึ้นถือขึ้นโชว์โบนัสโบนัส
บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปบ่ได้หรอก
ไปไม่ได้